ครับผมสวัสดีพี่น้อง FC นกเขาใหญ่สายต่อดิน และพี่น้องที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ ว่าที่เป็นสายพะเนียด ต่อกิ่งต่อกระโจม ทุกๆสายนะครับทุกๆศาสตร์ของการเลี้ยง แต่ก่อนก็ที่พ่อแต่ผมเฮ็ดคลิปตอนเช้ามื้อนี้พอดี งานเสร็จตอนแลงก็ถือโอกาสเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งยามมื้อแลงครับ ก็สิ สำหรับอาจารย์ท่านใดที่สนใจชาน หวายเทียม ช่วงนี้ขอรับเป็นงานหวายเทียมนะครับเพราะว่างานหวายแท้ เนื่องจากฟ้าฝนบ่เป็นใจครับ ฝนตกดัดหวายบ่ได้ครับ หวายเกิดหมู่เกิดล่าผมก็เฮ็ดงานบ่ได้คือกัน ก็เลยขอพักหวายแท้ไว้ก่อนขอรับเป็นงานหวายเทียมนะครับช่วงนี้ สำหรับอาจารย์ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเขามาได้ครับหวายเทียมช่วงนี้ พอมี เฮ็ดให้อยู่ครับ อันนี้เป็น สายวิ่งของ พี่น้องทางเวียดนามเพิ่นครับ นี่ชาน นี่ส่ง ได้โกอินเตอร์ครับรอบนี้โกอินเตอร์ ไปเวียดนามครับ ก็ ความกว้างก็อยู่ประมาณ24 นิ้วแล้วครับ หวายเทียม รอบหน้าก็ที่มีไม้งามๆครับเป็นไม้สะเดาผมซื้อไว้ ตากไว้อยู่ไม้สะเดาแก่นไม้สะเดา สำหรับอาจารย์ท่านใดที่อยากได้ไปเฮ็ดพะเนียด ขอแบ่งขอหยังก็ ทักเข้ามาสอบถามได้ครับสำหรับแก่นไม้สะเดา งามครับลายแดงครึ่ง นี่ก็เป็น ชานหวายเทียมครับ ชานหวายเทียมนี่ก็อยู่ราคาอยู่ 1,300 รวมส่งครับ มีถาดรองมีหยังให้ อันนี้ผมบ่ได้ใส่ตะขอเพราะว่า ผมสิแพ็คคู่ไว้เพิ่นครับ แพ็คคู่ เพราะว่าส่งไปทางไกลเพิ่นบ่อยากให้มันหลายชิ้น ฝากชาน หวายเทียมไว้ อาจารย์ท่านใดสนใจก็ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ บ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากัน เขามาถามรายละเอียดกันได้ครับ มักแบบใด เฮ็ดให้ได้ผมก็เฮ็ดเฮ็ดให้บ่ได้ผมก็คุมเฮ็ดคือเก่าแหละ ลองสอบถามเข้ามาเบิ่งครับ สอบถามราคาสอบถาม ความต้องการของ อาจารย์แต่ละท่านอาจสิบ่คือกันนะครับแต่ว่านั่นก็ลองทักเข้ามาคุยกันเบิ่งครับ สำหรับมื้อนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าผมก็สิมารีวิว ชานให้เบิ่งใหม่ สวัสดีครับผม